ผมว่าใครๆก็ตีคร่อมกันทั้งนั้นอ่ะยิ่ง driver ยิ่งคร่อมง่ายเลยนะ เพราะลูกมันอยู่ซีกซ้ายใช่ไหมเราก็จะคร่อมเข้ามารู้สึกกลัวตีไม่โดน ใครตีคร่อมแก้หายทันทีเลยครับ แค่ตีเสยครับ ใช่ ไม่งั้นแบบเอ๊ะ inside out inside out หาไม่เจอครับ เราเปลี่ยนจากตีทุบอ่ะเป็นตีเสย วิธีนี้ทำได้ทันทีเลยอ่ะนะถ้าผมยืนตัวตรงๆ แล้วผมขยับมือแบบช้อนขึ้นอ่ะยังไงช้อนขึ้นก็จะมาคู่กับ inside out ครับถ้าผมทุบลงอ่ะทุบลงยังไงก็จะมาคู่กับ outside in ครับ ทุบยังไงก็คร่อม เสยยังไงก็ in out เราก็จะเสยแบบเหมือนปั่นเทนนิสปั่นปิงปองเข้าไปเลยครับ ถ้าพี่เก่งเห็นภาพนี้แล้ว แปลว่าเดิมๆเราอาจจะทุบแบบไม่รู้ตัวไงเราก็แค่ตีทุบอยู่ ให้เปลี่ยนใหม่เป็นเสยๆหรือปั่นๆเหมือนปั่นปิงปองเหมือนปั่นเทนนิส topspin พี่เก่งจะมี low point อยู่ในแถวเท้าขวา แล้วก็ตีเสยเข้าไปหาลูก ผมว่าจริงๆใช้ได้ทั้งถุงด้วยซ้ำแต่หลักๆขอเป็น driver เลย ถ้าตี inside out เสยๆ หายแล้วครับ ไม่มีคร่อมเลยครับ ปึ้งง่ายฮะ แล้วพี่เก่งก็จะแบบเอ้าคนอื่นเขาตีกันมุมนี้เองเหรอ <laughs> จัดไปฮะ เต็ม รอแล้วเอาแค่ตีรู้สึกเสยฮะ ตรงฮะ รู้สึกเสยไปเลย ตรงเลยฮะ ง่ายทุกลูกครับ
เวลามันโดนดีๆมันความรู้สึกมันได้
เอ อได้เลยดิฮะ